มวลชนร่วมแต่งชุดไทยเปิดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุยประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ภายในวัดแจ้ง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี หน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานภาคเอกชน รวมถึงชาวเกาะสมุยจากองค์กรต่างๆ ได้มารวมตัวกัน เพื่อร่วมขบวนพาเหรด เปิดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี 2568 ซึ่งทุกคนที่เข้าร่วมขบวนพาเหรดต่างสวมใส่ชุดไทย เพื่อร่วมขบวนพาเหรด โดยการนำของนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้รับมอบหมายจากนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ทำหน้าที่ดูแลขบวนพาเหรดเปิดงานกาชาด ผู้เข้าร่วมขบวนสวมใส่ชุดไทยกว่า 1,800 คน ซึ่งแต่ละคนได้สวมชุดไทยยุคต่างๆ ประกอบด้วยยุคสุโขทัย อยุธยา กรุงธนบุรี และยุครัตนโกสินทร์ โดยขบวนได้เคลื่อนตัวออกจากวัดแจ้ง ใช้เส้นทางถนนสายเลียบชายหาดหน้าทอน ไปยังเวทีกลางสำหรับพิธีเปิดงานกาชาด ขบวนชุดไทยแต่ละองค์กรได้เรียกความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมาก เพราะทุกชุดแต่ละคนสวมใส่ได้สื่อถึงความเป็นคนไทย และอารยธรรมการแต่งกายจากอดีตถึงปัจจุบันของคนไทย ชุดไทยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็จะสวยประณีต งดงาม อ่อนช้อย เป็นชุดที่สวยที่สุดที่ชาวต่างชาติยอมรับ